ครึ่งหลังเหมือนโดนสอนบอลน่ะ
เออจริงนะมันเหมือน
เหมือนเหมือนเขาเขาสาธิต พูดพูดตรงนะ ความรู้สึกผมอะย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด นะ ผมไปดูนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างแมนยูกับบาร์เซโลนา
เบมบี้
ที่เวมบลีย์อ่ะ
อืม
อืม
ที่เฟอร์กี้กำหมัดนี่ฮะอ่าที่
อ่า ในความรู้สึกผมนะ
อ่า
ผมรู้สึกเหมือนบาร์ซ่ามันมาเปิดคลินิกอ่ะ
เออเหมือนเปิดที่สอนบอลอืม
จริงๆมันทำชิ่ง วิ่งสอดประสานกันตามช่องให้แล้วไปรับบอลตามที่ว่าง
อ่า อ่า อ่า
แมนยูก็เหมือนให้เขาสาธิตวิธีการเคาะบอลโชว์อะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยวันนี้ก็เหมือนกัน
อ่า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  อ่า
ยืนดูยืนดูเฉยและเฉยมาก
อืม
เฉยแบบไม่มี ไม่มีพลังไม่มีความแบบไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีความกระเฮี้ยนอะไรเลย
อืม อืมใช่ใช่ใช่น่าก็น่าผิดหวังอะภาษากายตรงนี้
นะฮะ เนี่ยแล้วก็พอตีไข่แตกอ่ะ
มันจะ
ค่ะ
อ่า
มันต้องแบบเฮ้ยกูเอามาแล้วเอากลับมามันต้องมีความหวังว่าเฮ้ยมาคืนกลับมาได้พอมันฮึดอยู่ได้สักประมาณห้านาที
เออเออ
พอพอเวลามันผ่านไปมันก็
กลับไปเป็นเหมือนเดิม
กลับมาเป็นเหมือนเดิม